สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดาจะมาสรุปตัวเลข ของน้องณดาแล้วก็พ่อบ้านแล้วก็ของแม่น้องณดาเองนะพี่น้องเด้อ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 67 แม่น้องณดาจะมาสรุปตัวเลข ว่า มีของ ไผแน่นะพี่น้อง ของน้องณดาบอกตัวใด ของพ่อบ้านบอกตัวใด และของแม่น้องณดามีตัวใดพี่น้องเราก็ไปเบิ่งเลยจ้า อันนี้คือของ สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะวันนี้แม่น้องดาจะมาสรุปตัวเลขพี่น้อง สรุปตัวเลขวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ว่ามีเลข ของน้องนาดามีตัวใดแน่ ของพ่อบ้านมีตัวใดแน่ และก็ของแม่น้องนาดามีตัวใดแน่พี่น้อง เขาก็มาเข้าเรื่องกันพี่น้องเนาะ ของพ่อบ้านพี่น้องได้แม่ลาให้เบิ่งเนาะ ของพ่อบ้านเนี่ยเพิ่นไปนอนนาพี่น้อง ไปนอนนาเฝ้าเขา และมีคนมาฮ้องบอกเพิ่นว่าเลขสิออกตัวนี้เด้อพี่น้อง เลขหางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง มีแต่เฮาซื้อเบิ่งของพ่อบ้านมีหยังแหน่จ้ะ คือเป็นเลข อันนี้คือเป็นเลขพ่อบ้านนะพี่น้องเด้อ เลขพ่อบ้านแม่น้องดาเพิ่นไปนอนนาเฝ้าเขา และมีคนมาฮ้องบอก ลาลาตื่นไปออกไปซื้อเลข เลขสิออก57แม่น้องดาก็เลย กลับให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ7557อันนี้คือเป็นเลขพ่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้จะเป็น หน้านี้จะเป็นของน้องณดาพี่น้อง น้องณดาบอกต่องวด ตื่นเช้ามาเพิ่นบอกว่าแม่แม่เลขสิออก2748อันนี้แม่น้องดาจะเล่าเด้อพี่น้อง น้องณดาบอกโดยที่บ่ต้องถามพี่น้อง ตื่นเช้ามาเพิ่นว่าแม่แม่เลขสิออก27กับ48วันนี้แม่น้องนาดาเลยถามว่า27กับ48เนี่ยเวลามักมันสิออกตัวใด เพิ่นก็บอกว่า48พี่น้องเด้อเฮาก็ ส่วนจะเป็นข้างล่าง ข้างล่างเป็นของแม่น้องนาดาที่แม่น้องนาดาฝันเห็นผู้เฒ่า แม่น้องดาไปหาฟืนพี่น้องแล้วมีผู้เฒ่า เพิ่นโยนอัน มันเป็นใบไม้พี่น้อง โยนเพิ่นว่าอัน แม่น้องก็ว่าเราเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องดาไปหาฟืนแล้วแม่น้องดาก็เลยตะโกนนะพี่น้องว่าโอ้ย อันลูกคือมาปวดแข้งปวดขาบ่หายจังซี่นะพี่น้องก็เว้าไปตามลมตาม เปิงของแม่บ้านแหละพี่น้อง ว่าตอนเย็นมาตกตอนเย็นมา แม่น้องดาเลยมาฝัน เพิ่นเลยบอกว่าเอ้า เอาไปเลยอยากได้เลขมึงอยากได้คักๆซื้อไปเลย เพิ่นเลยเขียนใส่กระดาษคือเขียนใส่ใบไม้พี่น้อง เพิ่นเลยเขียนใส่ใบไม้ให้แม่น้องดาเป็นเลข476เพิ่นเลยโยนให้แม่น้องดา วันนี้แม่เพิ่นเลยว่ามีเงินเท่าใดในกระเป๋านะให้มึงเอาไปซื้อให้เบิด แม่น้องดาก็เลยนับเงินในกระเป๋ามีทั้งเหรียญมีทั้งแบงค์รวมกันเป็น476 บาทพี่น้อง มันบังเอิญกับมันตรงกันเลยบ่แม่นบังเอิญมันตรงกันเลยกับเลขที่มันเขียนใส่กระดาษให้แม่น้องดา476แม่น้องดาก็เลยตัดออกมาเป็น47 46 76แล้วพี่น้องเด้อ วันนี้แม่น้องดาก็เลย เอามาสรุปของเป็นมือวันเลขออกพี่น้องเป็นมือนี่วันที่16พฤศจิกายน67เป็นวัน หวยรัฐบาลออกพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกวันที่16แม่น้องดาก็มาสรุปตัวเลขให้ฟังข้างล่างนี่เป็นเขาพี่น้องข้างล่างนี่เป็นเขาเลยพี่น้องเด้อจะเอาเขาขึ้นเรา ข้างล่างเป็นกอกไว้พี่น้องเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันพระก็เลยได้กอกไว้สื่อบ่ได้เอาขึ้นพี่น้อง เลขของน้องนาดาก็จะมี สรุปพี่น้องเนาะเลขของนาดาก็จะมี27กับ48เนี่ยของน้องนาดาพี่น้องจะให้เบิ่งอีกเด้อจะเด้อนี่ของน้องนาดาก็จะมี27กับ48ส่วนเลขแม่ของน้องนาดาจะเป็น476ตัดออกมาเป็น47 46 76นะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขพ่อบ้านที่เพิ่นไปนอนนาที่มีคนห้องบอกเลขออก5775พี่น้อง แม่น้องได้พ่อบ้านแม่น้องนาดาเป็นคนบอกคอยฝันคือแม่น้องนาดาพี่น้องเพิ่นจะนานๆฝันทีหนึ่งแม่น้องนาดาแล้วว่ามันน่าลงทุนพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ วันนี้วันที่16พฤศจิกายน67แม่น้องนาดาขออวยพรโดยชัยให้ FC รวยๆปังๆรวยยกช่องเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อนี่ของพ่อ บ้าน อันนี้เป็นของแม่น้องนาดากับน้องอันดาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ FC รวยๆปังๆเลยจ้ะงวดนี้เด้อ หัวซองงวดเฮาเจ็บหนักงวดนี้เฮาต้องเอาคืนพี่น้อง ต้องเอาเจ้าคืนเจ้ามือคืน พักพี่น้องพุ่นนะ พักเพิ่นกำลังงามพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ แม่เพิ่นกำลังปลูกผักพี่น้องพุ่น น้องเมื่อแม่น้องดาเอาเขาขึ้นเล่าเลยจ้ะเด้อนี่นะ พ่อบ้านกับอัน เพื่อนบ้านก็จะเอามาซอยกัน เอาเขาทางนั้นก็เกี่ยวเขาพี่น้องทางนี้เอาเขาขึ้นเล่าทางนั้นเกี่ยวเขาพี่น้องพุ่นนะ เกี่ยวเขายาจ้ะพุ่นนะพุ่นนะเพิ่นเกี่ยวเขา แล้วดูเก็บเกี่ยวพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เกี่ยวเขาแล้ว
วายมันทักว่าไอ้
เดี๋ยวแล้วมันง่ายเนาะพี่น้องเนาะเห็นยังกันเลย ดูการเก็บเกี่ยวใช้รถอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวสมัยใหม่ ทางนี้ก็เอาข้าวขึ้นเล้าพี่น้องเอ้ย ข้าวขึ้นเล้า อันก็อยากทยอยเข่าพี่น้อง กำลังจะเอาเข่าลง ทางนั้นก็พากันทางนั้นก็พากันก่อเข่า ทางนี้ก็ทยอยเข่าลงพี่น้อง บรรยากาศเอาเข่าลงพี่น้อง ทางนั้นก็พากันก่อเข่าพี่น้อง <laughs> พากันก่อเข่าทางนี้ก็เกี่ยวเข่า ทางนี้ก่อเข่า อันนี้อ๋อได้อุ้มหนึ่งติปูนี่
นี่เขาเอิ้นอุ้มเข้าใจบ่
บอกอ๋อ
ของแป้งมันได้หาอุ้ม เอาเห็นบ่ เอาละที่กรอบหนึงหาอุ้ม
หืมบ่ฮอด สามอุ้มครึ่งไหมจ๊ะ
แม่นบ่
แมน
บ่ถึงสี่ติ
บ่จะบ่ถึงสี่ ไอ้ไหนละไวได้ละอยู่
กินข้าวก้อนไหนไม่กินข้าวก้อนออกไปดูแล้ว เรียกง่ายเดียวเอง
กระสอบพ่อบ่ล่ะ
พ่อ โอ้พ่อ ไป
อันน่าไปใส่บุญยังทันเต็มเลยจ้ะ ไปแล้วพี่น้องลงเกี่ยวไปแล้ว
จะเกินอยู่ไป เขาบ่ไรเลย
โอ้ตรงตุ่ม น้ำสิ
แม่บ่เขาไม่ได้ทุบเลยหอย มากวดเอายังไงเฮ็ดเป็นคู่
น้องบรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาคือพุ่นนะ แม่จีดเพิ่นปลูกผักพี่น้องพุ่นนะ ผักเพิ่นกำลังงามพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ก็ได้ก็ไป
แม่เพิ่นกำลังปลูกผักพี่น้องพุ่น
ที่เนี่ยฮุบพักบ่ถือ
โอ้มีทั้งหมักพริกพี่น้องพริกเพิ่นก็ปลูก ผักกาดพี่น้องพุ่นนะ โอ้ ทางนั้นพอเวพี่น้องพู พอเว สิเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่สิเฮ็ดคู่พักติแม่ บรรยากาศในถงในถาพี่น้องเอ้ยเย็นสบาย แม่พี่น้องเบียร์ พักมา แม่พี่น้องเบียร์พัก ถ้ากระดูอะไรจะบ่อยู่ เกี่ยวเข่าไปจ้ะ
ก็เขาก็ละสุก ของเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเขาเจ้าสุกแล้วเขาเจ้าเกี่ยว
สองเถาผักเห็ดง่อมๆอยู่พี่น้องเอ้ยดูมันอะไร ป้าเบี่ยงผิกกับเบี่ยงงามเลยพี่น้อง
ข้างแม่เบิ่งคอยดูต้น
นะพอวีพี่น้อง ลมมาสุดยอดเย็นเลยพี่น้อง ลมเย็นจอยๆ ไปตานอนแท้ลมเย็นจ่วยๆพี่น้องเลย เอาพ่อนะบ่แม่นเขาเจ้าบ่จ้ะนะ
บ่
อ๋อเขายังทันสุกบ่จะขึ้นทั้งพี่
มึก
เขา
วันพุธ
จ้ะ
เกี่ยวกับเด็ดไว้เลยบ่อื่นนี่ มันเลยเด็ดไว้
จ้ะ
เกี่ยวกับเด็ดไว้
น่าจักไหลนี่พ่อ
สามไหล
สาม
อ๋อ สามไหลหรือพ่อกินบ่จากเขาเนี่ย
เห็น
บ่แล้วแม่ก็ซื้อกิน
เห็นดำนี่เหลือกิน แล้วขาย
จ้ะ
ปีดำเบา
โอ้
มันนั่นลูกประทันอะไรไงมันเว้าได้อยู่ดอกเดียว
อ๋อ
ใหญ่แล้วเขาก็กินเป็นแล้ว
อยู่ไงก็ มันนั้นดอก
แมนแมนจ้ะ
เขาได้ขาย ขายมันพองามมันก็สม่ำเสมอ
จ้ะ
มันคือขดำ
แมนแมนมันก็บ่คือขาวดำ
นี่ที่ของเจียนมันดำนาลา
จ้ะ
โอ้ยมีถุงยังไง
เบี้ยของพริกกับเบี้ยงามเบี้ยดีเนาะ ดินยังปลูกสิมันก็งามหมดแล้วดินก็ดินงามพี่น้องมึงนะ ปลูกผักก็งาม
อยู่บ้านที่หลายเฮ็ดบ่ค่ะ
เฮ็ดหน้าอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ผักบ่แดนนี่จ้ะ
เฮ็ดผักแม่ได้เฮ็ดบ่
บ่จ้ะดินนั้นดินอยู่ในตีนบ้านมันบ่งามแม่เดี๋ยวนี้
คือสิบ่งาม
จ้ะ